หน้า 8 นะคะ ก็ part 5 ก็จะเป็นต่อเนื่องค่ะ ถามต่อเนื่องเป็นคู่สมรส ถ้าใครเคยหย่านะคะ ก็ต้องตอบคำถามนี้ค่ะ อดีตคู่สมรสนะคะ ใส่ข้อมูลไปให้ครบถ้วนค่ะ จากนั้นค่ะ part 6 นะคะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ ลูกของเราค่ะ ว่ามีไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็ตอบ N/A ไปได้เลยค่ะ ใน part 6 ค่ะ มาถึง part 7 นะคะ ก็เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ ภายนอกรูปลักษณ์ของเรานะคะ ข้อ 1 ค่ะ เราก็ตอบไป not Hispanic or Latino นะคะ ข้อ 2 ค่ะ เราก็ติ๊กตรง Asian ไปได้เลยค่ะ ส่วนข้อ 3 ข้อ 4 ก็ใส่ข้อมูลไปตามจริงนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ส่วนสูงนะคะ ที่นี่ก็จะวัดกันเป็น feet เป็น inch นะคะ ดูวิธีการแปลงได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ น้ำหนักก็จะวัดเป็นพาวค่ะ ข้อ 5 นะคะ เราก็ตอบไปตามความจริงค่ะ จนถึง ข้อ 6 ค่ะ part 8 นะคะ เป็นการเช็ค background เราค่ะ ว่าเราเคยเข้าร่วมกับองค์กรทางการทหาร หรือมีส่วนร่วมกับ กลุ่มหรือว่าองค์กรต่างๆ เหล่านี้ไหมนะคะ ถ้าเราไม่เคยร่วมเราก็ตอบ no ไปค่ะ แต่ถ้าใครเคยก็จะต้องอธิบายอย่างละเอียดค่ะ โดยใส่ข้อมูลนะคะ ไปให้ละเอียดค่ะ จนถึงข้อ 13B ค่ะ ส่วนข้อ 14 นะคะ จนถึง 24A ค่ะ ก็จะเป็นคำถามเช็ค background เรานะคะ ว่าเราเคยโดนปฏิเสธการให้เข้าสหรัฐอเมริกาไหม เคยโดนปฏิเสธวีซ่าไหมนะคะ ก็ตอบไปตามความจริงค่ะ เพราะทาง USCIS มีข้อมูลหมดนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีปัญหาค่ะ เราก็ตอบ no ไปจนถึงข้อ 24A นะคะ ถ้าข้อ 24A ตอบ no ค่ะ เราก็skip ข้อ 24B กับ C ไปได้เลยค่ะ ข้อ 25 ถึงข้อ 60 ค่ะ เป็นการเช็คประวัติอาชญากรรมและความรุนแรงของเรานะคะ ว่าเราเคยมีพฤติกรรมค่ะ มีส่วนร่วมในองค์กรต่างๆ ที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะคะ เราก็ค่อยๆอ่านค่ะ เราก็ทำความเข้าใจไปนะคะ ถ้าเราไม่มีปัญหาค่ะ เราก็ตอบ no ไปนะคะ มาถึงหน้าที่ 13 นะคะ Public Charge ค่ะ ข้อ 61 นะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ มีคนผิดเยอะนะคะ ข้อ 61 นี้เราต้องตอบ yes นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลตั้งแต่ข้อ 62 ค่ะ จนถึง ข้อ 68D ให้ครบถ้วนค่ะ หน้า 15 หน้า 15 ค่ะ ยังต่อเนื่องใน part 8 นะคะ เขาก็ยังคงเช็ค background เราค่ะ ว่าเราพยายามจะขอกรีนการ์ดขอสัญชาติอเมริกันเพื่อจะ take ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับรัฐเขาหรือเปล่านะคะคำถามก็อ่านให้ละเอียดนะคะ แล้วก็พยายามวิเคราะห์ค่ะว่าอันไหนมันใช่เราหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีอะไรนะคะ เราก็ตอบ no ไปจนถึงข้อ 86B ค่ะ มาถึง part 9 นะคะ ในหน้า 16 นะคะ ก็สอบถามเราค่ะใน ว่าเรามีปัญหาด้านความพิการหรือไม่นะคะ เราก็ตอบไปตามความจริงค่ะ ถ้าไม่มีก็ตอบ no ถ้ามีก็ตอบ yes แล้วก็อธิบายแต่ละข้อไปนะคะ ส่วนใน part 10 ค่ะ ก็จะถามว่าเราเป็นผู้ที่กรอกใบสมัคร เรามีความเข้าใจในภาษาอังกฤษทั้งหมดนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพอจะเข้าใจเรากรอกใบสมัครนี้เองนะคะ เราก็ตอบข้อ 1A ไปค่ะ ติ๊กไปนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ค่ะ มีคนอื่นทำให้เรานะคะ เราก็ติ๊กตรงข้อ 2 ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อคนนั้นไปนะคะ ในข้อ 3 4 5 นะคะ เราก็ใส่รายละเอียดเบอร์โทรของเราค่ะ พร้อมอีเมลให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ไปอ่านรายละเอียดนะคะ ในหน้า 17 ค่ะ จากนั้นก็เซ็นชื่อค่ะ เราต้องปริ้นฟอร์มนี้มาแล้วก็เซ็นชื่อของเรานะคะ พร้อมใส่วันที่ให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครนะคะทำเอกสารเองกรอกเอกสารเองนะคะ เราก็จะจบที่หน้า 17 part ที่ 10 นี้ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะมีเอเจนซี่หรือว่าทนายทำให้ค่ะ เขาก็จะกรอก part ที่ 11 และที่ 12 จนจบนะคะ เรามาดูในส่วนของ part ที่ 14 นะคะ section นี้ค่ะ part นี้นะคะก็เป็นส่วนสำคัญค่ะสำหรับบางหัวข้อนะคะที่เราตอบ yes นะคะ เราก็ต้องมาอธิบายในส่วนนี้ให้ชัดเจนนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฟอร์มแบบฟอร์มนี้นะคะที่เพื่อนๆปริ้นมาค่ะ อย่าลืมเช็คนะคะ ต้องมี QR code ด้านล่างทุกแผ่นนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รายละเอียดที่การรีวิวมาทั้งหมดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เข้ามาด้วยวีซ่า K1 ค่ะ แล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องอยู่ overstay หรือว่ามีปัญหาเรื่องวีซ่านะคะ สามารถทำเองได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูขั้นตอนอย่างละเอียดแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือมีคำถาม